โอเค โอ้โฮ รู้สึกไงบ้าง กระแสยังจบไปแล้ว แต่กระแสตอบรับยังดีอยู่ขนาดนี้ สำหรับละครเรื่องนี้
มันมันวัดจากอะไรอะ
อือฮึ
วัดจากอะไร
หลาย ๆ คนก็ยังพูดถึงนะ แฟนคงแฟนคลับ
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย อีวงอิเวนต์งานก็ยังแบบว่าแน่นนะ อือฮึ
อันเนี้ยจริงๆงานเนี้ยเขาติดต่อไปตั้งแต่ช่วงที่ละครจบแรกๆแล้วครับมันก็เลยต่อเนื่องยาวมานิดนึงครับ
อือ ๆ ๆ อืม อืม รู้สึกยังไงบ้างว่าคนแบบ โอ้โฮ ชอบมากเลย อะไรเงี้ย ยังอินอยู่เลยกับบทบาท
ก็อย่างที่บอกครับว่ามันก็เหมือนกับยาชูกำลังนะครับทำให้เราหายเหนื่อยจากการทำงาน
อา อืม
มีอีเวนต์ติดต่อเข้ามาเยอะไหมคะตอนนี้
อ่าน่าจะสุดท้ายแล้วครับเพราะว่าจริงๆเราเอาละครเป็นเมนมากกว่าครับก็ปฏิเสธไปหลายเจ้าเหมือนกันต้องขอโทษด้วยครับ
เพราะอะไร
อะไรนะครับเราถ่ายละครเป็นหลักเนาะ
อืม
ครับ
แสดงว่าติดละครละครเยอะใช่ไหมครับช่วงนี้
ละครยังเรื่องเดียวอยู่ครับยังเรื่องเดียวอยู่ครับ
อันนี้ถ่ายทำไปยังครับ เรื่อง เรื่องนี้
เรื่องนาคีนี่น่าจะอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะจบ
อันนี้จะเตรียม แล้วแต่หลังจากนี้จะเตรียมมาหาเวลาพักผ่อนบ้างไหมครับ หรือว่ายังไง?
น่าจะยังไม่ได้พักครับ
อืม มีมีละครต่อ
ปีนี้ปีนี้น่าจะยังไม่ได้พัก
มีละคร
มีไข่มุกมังกรไฟของอาตู่นะครับฮีโร่ของแม่หนูแล้วก็ปะการังสีดำที่ fitting ไปแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะมีรากนคราอีก
อืม
ครับ
ถือว่าแน่นเลยใช่ไหมละครปีนี้?
ปีนี้แน่นครับแต่จริงๆปีแล้วก็แน่นครับปีก่อนนู้นก็แน่นครับครับ
ตัวพี่โอเองมี limit ในการรับไหมคะว่าปีละกี่คิว
ก็เอาเท่าที่มีกำลังอะครับคือไม่อยากให้มันซ้อนกันเยอะแต่ว่าอันนี้มันเราก็แจ้งแจ้งกับผู้จัดไปแล้วนะว่ามันมีละครอย่างนี้อยู่แต่ทุกคนเขาก็อยากให้ไปร่วมงานครับเราก็ต้องขออนุญาตว่าแชร์คิวกันแล้วก็อาจจะทำให้กองถ่ายมีปัญหาเรื่องคิวหน่อยครับแต่เราก็แจ้งกันไปก่อน
ไม่ ห่วง ห่วงเรื่องอื่นไหมครับ เพราะว่าแบบไม่อยากอิเวนต์ เพราะว่าห่วง กลัว ห่วงไปกระทบเรื่องละคร อะไรอย่างงี้ มากหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย
ก็อย่างที่เคยบอกไปแล้วครับว่างานหลักเราคืองานละครครับ
อืม
ค่ะอ่ะพี่ถามถึงธุรกิจร้านอาหารญี่ปุ่นหน่อยค่ะตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ดีครับดีครับ
มี plan ที่จะขยายสาขา
มี plan อยู่นานแล้วครับแต่ยังหาที่ไม่ได้เลยครับ
แสดงว่าการตอบรับจากลูกค้า
ดีครับ
วางไว้เป็นที่ไหนครับที่คิดไว้?
จริงๆอยากในเมืองเนี่ยแหละครับแต่ว่าไม่ยังไม่รู้ว่ามันเป็นส่วนไหนของเมืองครับ
อืม มีคิด ๆ แบบถ้าวางแผนอย่างงี้ลงตัว มันจะภายในปีนี้ไหมครับ ถ้าจะขยายจะอะไร
มันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเราคนเดียวเนาะมันก็ต้องขึ้นอยู่กับสถานที่แล้วก็ขึ้นอยู่กับกับทีมงานเราด้วย
อืม แต่ถือว่าโอเคใช่ไหมครับ แบบว่ากระแสตอบรับในรอบแรก อย่างงี้ ค่ะ
เรื่องร้านอาหาร
ใช่ๆอืม
อาหารอร่อยอยู่แล้วไง อาหารอร่อยอยู่แล้วครับ
โอ